สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เข้ามา พบกับช่องเอมนะคะ ในช่องนี้เราก็จะพูดถึงแต่เรื่องของความรักเนาะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็สวัสดีทุกๆท่านนะ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามกันฝากกดติดตามเอมกันด้วยนะคะ แล้วก็ ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่แบบว่าหลายๆท่านที่แบบ เข้ามา ฟังคลิปเอ็มก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็ยังไงก็ฝากตามกันต่อไปนะคะ <laughs> ว่าแบบบางทีพลังงานแบบในเรื่องของความรักในแต่ละวันอาจจะแบบมีเรื่องใดที่แบบอาจจะไปตรงกับท่านได้อะไรแบบนี้เนาะ มีแบบอะไรดีๆนะคะ มีอะไรเซอร์ไพรส์อะไรเนี้ยในแต่ละคลิปนะคะ เพราะว่าเอ็มจะไม่ค่อยได้ตั้งหัวข้อสักเท่าไหร่เวลามาทำคลิป ก็ให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะ แล้วก็แบบ เดี๋ยวเราก็มาดูกันพลังงานในแต่ละวันนะคะ ว่าไพ่จะเล่าเรื่องอะไรบ้าง แล้วก็เอ็มก็จะมาใส่เป็นหัวข้อในของแต่ละคลิปนั้นนะคะ วันนี้เหมือนเดิม นะคะ เอ็มก็ทำแบบนั้นนะ ว้าว วันนี้เอ็มตั้งใจแบบเมื่อกี้ ก่อนที่เอ็ม จะพูดคลิปอะค่ะ เอ็มก็ล้างไพ่เนาะ แล้วก็สับไพ่นะคะกรีดไพ่สับไพ่ เอ็มตั้งใจว่าเดี๋ยวจะเปิดดูใต้สำรับก่อนจะเปิด3ใบ New Life นะคะ ชีวิตใหม่ ความสุขใหม่ๆนะคะ ในเรื่องของความรักนะ ก่อนหน้านี้ถ้าใครแบบอยู่ในความเหงาหงอย ในความทุกข์ ความไม่สบายใจ ความเสียใจ ในเรื่องของความรัก หรือว่ามันอยู่ในความเบื่อหน่าย ไม่ได้ดังใจเลย คุณกำลังจะได้เจอชีวิตใหม่ๆ ในทิศทางของความรักของคุณนะคะ เดี๋ยวขอดูเพิ่มเติมอีก3ใบ ชีวิตความรักของคุณเป็นยังไง แต่แน่นอนค่ะ เดี๋ยวมันจะมีความสดใส มีอะไรใหม่ๆเข้ามาแน่นอนเลยนะ New Life นะคะ ชีวิตความรักใหม่ๆ เดี๋ยวจะมีสัญญาณอะไรมาบอกนะคะ Message in the bottle นะ มันจะมีข้อความอะไรนะคะ หรือจะมีแบบ สื่อสัญ เขาเรียกว่าอะไร สื่อสัญญาณ สื่อสัญญาณอะไรบางอย่างนะคะ ที่จะมากระตุ้นมาบอกให้คุณรับรู้ว่า เดี๋ยวมันกำลังจะถึงเวลา อะไรบางอย่างสำหรับคนโสดนะ หรือแม้กระทั่งคนไม่โสดนะคะ มันอาจจะมีเมสเสจอะไรดีๆ หรือแบบมีข้อความอะไรดีๆ เป็นเซนส์อะไรบางอย่างที่จะทำให้คุณรู้ว่าเดี๋ยวมันจะ มีอะไรเกี่ยวกับบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของความรักเข้ามาให้คุณแบบ ได้กระชุ่มกระชวยหัวจิตหัวใจจริงๆด้วยนะคะ เดี๋ยวอาจจะได้ แล้วก็สำหรับใครที่แบบมีครอบครัวแล้วแล้วยังไม่มีลูกนะ คุณมีเกณฑ์จะมีลูกด้วยนะ คุณก็มีเกณฑ์จะมีลูกหรืออาจจะได้พบรักพบกลุ่มสังคมที่เป็นกลุ่มของคนของคุณจริงๆ เป็นคนของคุณจริงๆอะค่ะ ไปข้างหน้าเลยค่ะ ลุยไปข้างหน้าเลยนะ <laughs> go distance นะคะ go distance นะ มีเกณฑ์ว่าอาจจะเป็นคนทางไกลก็ได้นะคะ ใครที่แบบเข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้ ใครถ้ายังโสดอยู่มีเกณฑ์ว่าอาจจะได้เจอแฟนที่เป็นคนทางไกลก็ได้ หรือใครที่อยู่ห่างไกลกับแฟน อาจคำว่า new life เนาะ ก่อนหน้านี้ถ้าใครแบบว่าไม่ได้อยู่ใกล้กันนะคะ อาจจะมีเกณฑ์เร็วๆนี้จะได้กลับมาอยู่ใกล้ๆกันแล้ว เดี๋ยวอาจจะแบบคุณจะเริ่มรู้ข่าวสาร รู้อะไรบางอย่างว่ากำลังจะได้กลับมาอยู่ใกล้กันแล้วนะจ๊ะ แบบนั้นนะ อ่ะ ขอดูพลังงานความรัก อ่ะ พลังงานตัวตนดีกว่านะคะ ขอดูพลังงานตัวตนก่อน ของแต่ละท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิป วันนี้ในวันนี้นะ พลังงานตัวตนของแต่ละท่านเป็นอย่างไรกันบ้าง ขอ4ใบนะคะ เป็นคนจิตใจดีนะคะ มีความพร้อม นะ เป็นคนที่รู้จักให้ รู้จักเกื้อกูลผู้อื่นนะคะ เป็นคนนี้มีความพร้อมในทางด้านของภาวะทางอารมณ์สูง จิตใจดีนะคะ เรื่องงานก็ไม่ย่อท้อไปกว่าใคร เป็นคนมีความตั้งใจ เวลาทำอะไรแล้วทำจริง ตั้งใจจริง มีการวางแผนที่ดี นะคะ ก็ทรัพย์ก็พอแบบไปได้เรื่อยๆนะ เป็นคนหาทรัพย์เก่ง ช่วงนี้อาจจะมีภาวะของความเครียด การนอนไม่หลับ ความวิตกกังวลอะไรอยู่บ้างนะคะ อาจจะมีเรื่องให้คิดมากให้คิดเยอะนะ อาจจะมีแบบ มีเรื่องให้ต้องกังวลนะช่วงนี้นะคะ พลังงานในวันนี้นะ แล้วก็มีเกณฑ์กำลังจะได้เริ่มต้นอะไรโปรเจกต์อะไรใหม่ๆได้ด้วย แต่เป็นคนที่แบบว่าถ้าเรื่องงานอ่ะสู้ไม่ถอยนะ เป็นคนเก่ง เป็นคนมีการวางแผนที่ดี แล้วก็เป็นคนที่มีไฟที่อยากจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆอยู่เสมอๆ หรือกำลังจะได้รับโอกาสอะไรดีๆ เข้ามาในช่วงนี้นะคะ เป็นคนจิตใจดีค่ะ เป็นคนทำอะไรค่อนข้างจะแบบ ในสิ่งที่เวลาตัวเองจะทำอ่ะมองว่าเป็นคนที่มีความชำนาญในสิ่งที่ทำ แต่ว่าอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะคิดมากคิดเยอะไปสักหน่อย แล้วก็อาจจะมีภาวะของเรื่องของการนอนไม่หลับได้ด้วยนะคะ คนที่พลังงานวันนี้นะ ที่เข้ามารับชมรับฟังในวันนี้นะคะ เราในเรื่องทิศทางความรักเป็นอย่างไรกันบ้างจ๊ะ <laughs> ขอให้ไพ่เล่าเรื่องกันหน่อยค่ะ ในทิศทางของความรัก ขอให้ไพ่เล่าเรื่องมาสัก เดี๋ยวเอ็มขอ10ใบนะ เดี๋ยวจะพูดกันไปเรื่อยๆนะคะ ขอให้ไพ่เล่าเรื่องนะ ความรักเป็นยังไงกันบ้างเอ่ย ว้าว ถ้าใครโสดมานาน กำลังจะไม่โสดแล้วนะ6ไม้เท้านะคะ ถ้าเป็นเรื่องของความรักนะ เป็นเรื่องของชัยชนะความสำเร็จ ก่อนหน้านี้ใครไปสู้รบตบมือในเรื่องของความรักมาเอ่ย หรือว่าฉันรอมานานเหลือเกิน ฉันโสดมานานเหลือเกิน หรือก่อนหน้านี้ถ้าคนรักคู่รักมีเหตุการณ์ที่ไม่เข้าใจกัน หรือมีการขัดแย้งกันโต้แย้งกันนะคะ ทุกอย่างจะเคลียร์จบลงนะ หรือใครที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นรักซ้อน หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน คุณกำลังจะได้เจอความสัมพันธ์ที่ชัดเจนนะคะ ความรักต่อจากนี้คุณจะเจอความสัมพันธ์ที่ชัดเจนแล้วนะ จะได้เจอคู่ค่ะ ใครโสดอยู่เนี้ย เดี๋ยวเอ็มต้องซื้อกระดิ่งแล้วไหมอะ แบบไพ่ดีขนาดเนี้ยค่ะ เอ็มต้องซื้อกระดิ่งแบบเวลาเจออย่างเงี้ยแล้วแบบก็ต้องกดอะ เจอความรักที่ชัดเจนนะคะ เจอคู่ คนที่จะแบบเป็นคนที่แบบ มันเป็นคนที่แบบมันมีความเข้าอกเข้าใจกัน เกื้อกูลต่อกันนะคะ ไพ่สองถ้วยนะ ยังไงต่อเอ่ย ก่อนหน้านี้ถ้ามีปัญหากันในเรื่องของคำพูด การด้อยค่ากัน การไม่ให้คุณค่ากันนะคะ มองว่าเรื่องเหล่านั้นจะจบนะ นะคะ ถ้ามันมีเรื่องปัญหาของคำพูดกันนะคะ ก่อนหน้านี้อาจจะมีปัญหาเรื่องของคำพูด ทัศนคติ ความแข็งกระด้างอะไรไปบ้างนะ ในเรื่องของความคิดนะคะ ความเป็นแบบ ใช้แบบ ตรรกะ มากกว่าความรู้สึกนะคะ มันจะมีแบบเขาเรียกว่าอะไร เอ็มจะพูดว่าไงดี แล้วก็ใครที่มีปัญหากันก่อนหน้านี้ เอ็มมองว่าเดี๋ยวจะได้เคลียร์ได้ชัดเจนนะคะ จะมีการวนกลับมาของคนรักนะคะ หรือจะมีการปรับภาวะสมดุลอะไรบางอย่างในเรื่องทิศทางของในเรื่องของคำพูดนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้อาจจะมีปัญหาใน เอ็มมองว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันมีปัญหาหลักๆในเรื่องของความ ในเรื่องของคำพูดได้นะ แบบบางทีแบบ ความเป็นห้าดาบอะ เป็นคนที่พูดแล้วแบบ ไม่มีวาทศิลป์ในการพูดเอาซะเลย อย่างนั้นนะคะ ถ้าเป็นคนรักของเรานะ <chuckles> ไปเรียนรู้เรื่องการพูดมาใหม่ไป อะไรอย่างนี้ มีเกณฑ์จะได้มั่นหมายด้วยนะคะ มั่นหมายแต่งงานนะ แล้วก็จะได้เคลียร์กันในเรื่องของแบบอะไรก่อนหน้านี้ถ้าพูดไม่เข้าใจกันเล่นไมค์เกมต่อกันนะคะ ก็มองว่าเดี๋ยวจะได้เคลียร์ได้จัดการนะ เดี๋ยวทุกอย่างจะดีขึ้นมากๆ แล้วก็สำหรับหลายๆท่านนะ พลังงานความรักในวันนี้นะคะ มันเป็นความรักที่มันเกื้อกูลกันเป็นแบบ รักกันด้วย แล้วก็เกื้อกูลกันแบบเป็นแบบเพื่อนด้วยนะคะ อาจจะได้ทำธุรกิจอะไรร่วมกับคนรักได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเอ็มเปิดให้ครบ10ใบนะ แล้วเดี๋ยวเอ็มพูดทีเดียว คนคนนี้เหมือนเป็นคนที่แบบจะมีเกณฑ์ว่าจะได้แต่งงานกันจริงๆ ถ้าใครยังไม่ได้แต่งงานนะ ว้าว อ่ะ เดี๋ยวขอพูดนะ ใต้สำรับเป็น6เหรียญนะคะ อย่างแรกเลยนะ ความเป็น6เหรียญ2เหรียญนะคะ อาจจะเป็นคนรักเก่าวนกลับมาได้นะ ถ้าสำหรับใครยังรอคอยคนรักเก่าอยู่ ถ้าก่อนหน้านี้มันมีเรื่องของ ความแข็งกระด้างใส่กัน เป็นเรื่องของคำพูดหรือทัศนคติ อะไรบางอย่างที่ไม่ลงรอยกันนะคะ เอ็มมองว่าเดี๋ยวจะได้เคลียร์กันนะ แล้วก็สำหรับความรักครั้งนี้ค่ะ สำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะ เขาเป็นคู่ของคุณ มีเกณฑ์ว่าจะได้แต่งงานกัน แต่การที่คุณได้คบคนนี้ค่ะ ข้อดีคือ เหมือนต่างฝ่ายต่างจะให้พื้นที่กันละกันอะค่ะ ความเป็น The Fool ขึ้นมา ความเป็นสามเหรียญขึ้นมา มันเป็นความรักที่แบบต่างคนต่างจะให้พื้นที่กัน จะไม่แบบ ตีกรอบ จะไม่ตีกรอบให้กันนะคะ เพราะว่าเหมือนก่อนที่จะแบบ ได้กว่าจะได้ลงรอยกัน กว่าจะได้ลงล็อกกันนะคะ ความเป็นหกไม้เท้า น่าจะเจออุปสรรคเจอปัญหาอะไร ต่อกันมามาก นะคะ หรือก่อนหน้านี้ถ้าใครโสดมานานๆ คุณจะได้รับความสำเร็จ คุณจะได้เจอคู่อาจจะเป็นคนทางไกลนะคะ ที่จะมาเป็นคู่ของคุณ คนคนนี้เขาเข้ามาเพื่อจะมารักคุณเลยนะ แล้วก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาให้มาเจอกัน ก่อนหน้านี้มันอาจจะล่าช้า เหมือนแบบคลาดเคลื่อนกันตลอด จะได้เจอกัน จะได้เจอกัน ก็ไม่ได้เจอกันสักที มันอาจจะด้วยตรรกะอะไรบางอย่างในหัวของคุณด้วย หรือด้วยวิบากกรรม หรือด้วยอะไรบางอย่างที่คุณอาจจะยังเคลียร์ตัวเองออกไม่จบ นะคะ ความเป็นราชินีถือดาบอะค่ะ เป็นคนเก่ง เป็นคนที่ยึดมั่นถือมั่นในตัวเองว่าฉันเก่ง ฉันยืนได้ด้วยตัวเอง แต่เหมือนว่า เดี๋ยวคุณอะอาจจะเคลียร์ในสิ่งนี้ได้ หรือต่อให้คุณเคลียร์ไม่ได้อะมองว่าคนที่เข้ามาเขาจะเข้าใจในความเป็นตัวคุณ นะคะ เขาจะเข้าใจในความเป็นตัวคุณแล้วให้อิสระต่อกัน แล้วคุณน่ะกำลังจะได้เจอความรักที่ดี เป็นความรักที่มันจะมีความมั่นคง อาจจะไม่ได้เป็นความรักที่หวือหวานะ แต่มันจะเป็นความรักที่เข้าอกเข้าใจ เป็นความรักที่เกื้อกูลต่อกัน ให้พื้นที่กัน ถ้าเป็นคนทางไกลก็จะมีความเข้าใจอะค่ะว่า แบบ อาทิตย์หนึ่งหรือเดือนหนึ่งถึงจะได้เจอกันนะ เพราะว่าต้องทำงานกันแบบอาจจะอยู่คนละที่ หรือต่อให้ได้อยู่ด้วยกันนะคะ คุณจะมีความแบบให้พื้นที่ต่อกัน เวลานี้เป็นเวลาของเขานะ เขาจะมีกิจกรรมของเขา เวลานี้เป็นเวลาของเรา เราจะมีกิจกรรมของเรา แต่มันจะมีความมั่นคงอยู่ในนั้น ถ้าหลายๆครั้งอาจจะมีเรื่องของความไม่เข้าใจกันบ้าง แต่มองว่ามันจะปรับภาวะสมดุลกันไปได้ แล้วมันเป็นความรักที่ศีลเสมอกันนะคะ เป็นความรักที่เหมือนแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งเข้ามา เป็นคนที่แบบมีการให้และรับที่เท่าเทียม นะคะ มีการให้และรับที่เท่าเทียม อยู่กันแบบเป็นแบบทั้งคนรักและเป็นแบบทั้งเพื่อน แล้วความรักแบบนี้จะอยู่ไปอย่างยาวนานนะ อาจจะไม่ได้หวือหวานะคะ ถ้าใครต้องการความรักหวือหวา พลังงานวันนี้อาจจะไม่ได้แบบตรงไทยคุณนะ แต่ถ้าใครแบบเหมือนผ่านอะไรมาเยอะแล้ว ในเรื่องของความรัก ฉันอยากแบบ สบายๆใจ คุณจะได้เจอความรักแบบนั้นเลยนะ คุณจะได้เจอความรักที่มันเป็นความรักที่มันสบายใจ อยู่กันแบบเพื่อน อยู่กันแบบให้อิสระต่อกัน ไม่ แต่ว่า แต่มั่นคงนะ ต้องบอกไว้ก่อน แต่มั่นคงนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ถึงขั้นแต่งงานได้ด้วยเลย แต่ว่าจะให้พื้นที่ต่อกันมากๆ แล้วเอ็มขอ คำแนะนำนะคะ ขอคำแนะนำจากพี่ไพ่อีกสัก5ใบ ในเรื่องของความรักของคุณนะ ขอคำแนะนำอีก5ใบค่ะ คุณอาจจะมีการมองโลกที่แตกต่างไปจากเดิมในเรื่องของความรักนะคะ คุณมีความเข้าใจ มองโลกแตกต่างจากเดิมอะ อย่างที่เอ็มบอกว่าความรักของครั้งนี้ของคุณมันจะไม่หวือหวานะ เหมือนจะมองแบบตามความเป็นจริง มองตามความเป็นจริงในการใช้ชีวิตอะค่ะ เพราะสังเกตว่าไพ่ถามว่ารักกันไหมรัก มีความเข้าอกเข้าใจกัน มีศีลที่เสมอกัน แต่มีการให้พื้นที่กัน อยู่กันแบบเกื้อกูลแบบเพื่อน แต่มันมีความมั่นคงในนั้น อาจจะไม่ได้หวานนะ เอ็มมองว่าความรักครั้งนี้ของคุณอะ มันไม่ได้หวาน มันไม่ได้หวือหวานะคะ แต่มันจะอยู่กันแบบค่อยเป็นค่อยทีถ้อยอาศัยกันไปนะคะ เหมือนขึ้นตกผลึกมานานนะคะ แสดงว่าก่อนหน้านี้หลายๆท่านนะอาจจะไปเจอความรักที่หวือหวามามากแล้ว แล้วก็เกิดการตกผลึกนะคะ แต่มันก็ไม่ใช่ว่ามันจะไม่มี passion ต่อกันเลยนะ ก็มองว่ามี passion ต่อกัน มันก็จะมีแบบความอะไรที่มันเป็นแบบ passion กันบ้างในเบื้องลึกอะไรบางอย่างเนาะ แต่มันแบบดูว่าแบบ ไม่ได้รีบร้อน ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันไปนะคะ แต่มันมั่นคง มันยืดยาวยาวนาน เอ็มมองแบบนั้นนะคะ ถ้าใครต้องการแบบความรักแบบโอ๊ยรักกันเตยหอมอะไรแบบเนี้ยอาจจะไม่ได้เห็นในคลิปนี้นะ <laughs> แต่จะเป็นความรักที่เข้าอกเข้าใจ แต่ถามว่ามี passion ต่อกันไหมมีนะคะ เพราะว่าไพ่ราชาถือไม้เท้าขึ้นมา มันยังมีเรื่องของความเป็น passion มันยังมีความเสน่หาต่อกันนะ ไม่ใช่ว่าแบบโอ๊ยมันไม่มีเลยซะทีเดียว แต่ว่าหลักๆแล้วค่ะ จะมองในความหลักของความเป็นจริง ความเป็นไปของโลกในการใช้ชีวิต การทำมาหากินนะคะ อยู่กันแบบเข้าอกเข้าใจ อยู่กันแบบให้พื้นที่ต่อกัน อยู่กันแบบเพื่อน นะคะ แต่จะเป็นรักที่แบบอยู่กันอย่างยาวนาน ให้เอ็มเห็นแบบนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวขอคำแนะนำ จากไพ่ Oracle นะคะ อีกสัก3ใบสิ ตอนแรกว่าจะไม่เพิ่มเติมแล้วนะคะ แต่แน่นอนคุณกำลังจะได้เจอความรักใหม่ๆ ครั้งใหม่ๆ New Life นะคะ มาบอกตั้งแต่เมื่อกี้แล้วเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้อาจจะมีแบบสัญญาณอะไรบางอย่าง ที่อาจจะเป็นเรื่องของตัวเลขก็ได้ หรือสัญญาณอะไรบางอย่างก็ได้ หรือแบบอยู่เอ๊ะ ช่วงนี้มันรู้สึกแบบใจมันแปลกๆนะ มันมีรู้สึกแบบแปลกๆอะไรแบบเนี้ย แบบนั้นก็ได้ด้วยนะคะ คุณจะได้เจอคนที่แบบ อยู่แล้วร่วมสร้างไปกับคุณนะคะ อย่างที่บอกอะอยู่กันเหมือนเพื่อนนะคะ เป็นรักที่แบบอยู่กันเหมือนเพื่อน คิดไต่ตองแบบคอยแบบ อยู่ร่วมกันไปช่วยกันคิดไปแบบเนี้ยค่ะ แล้วก็ก่อนหน้านี้อะไรที่มันไม่ใช่ของคุณน่ะ มันก็ไม่ใช่ของคุณ แล้วสิ่งที่มันเป็นของคุณมันกำลังจะเข้ามา ความรักครั้งนี้ค่ะ เหมือนจะแบบค่อยๆสร้างกันไปนะคะ หลายๆคนก่อนหน้านี้นะ แสดงว่าอาจจะไปเจอความรักอะไรที่มันแบบค่อนข้างจะหวือหวา อะไรคงไปเจออะไรที่ถูกอกถูกใจกันมาพอสมควร นะคะ แล้วก็ หรือแม้กระทั่งคนที่มีครอบครัวแล้วอะค่ะ ก่อนหน้านี้อาจจะมีเรื่องให้ตื่นเต้นหวือหวากันพอสมควรนะคะ แต่ว่าอะไรที่มันไม่ใช่อะไรที่มันในนี้เหมือนมันเคลียร์กันได้แล้วนะ ไมเกมทุกอย่างจบนะคะ แล้วก็ให้ระวังเรื่องของคำพูดคำจาเนาะ ความรักในครั้งนี้นะ แต่เอ็มมองว่า ความรักครั้งนี้เหมือนจะช่วยกันสร้าง ช่วยกันก่อร่างสร้างตัว ค่อยคิดค่อยเป็นค่อยไปกัน ไม่ได้หวือหวาอะไร แต่มันจะเป็นฟีลแบบว่า อยู่กันเกื้อกูลกันไป ให้พื้นที่ต่อกัน มีความสบายอกสบายใจให้กันและกันนะคะ เอ็มกลับมองว่า เอ็มชอบความรักแบบนี้นะ มันแบบดูแบบ อาจจะไม่ได้หวือหวาอะไร ถ้าอาจจะไม่ถูกใจสำหรับคนที่แบบอยากต้องการเจอคนที่แบบ โอ้แบบถูกใจใช่อะไรแบบเนี้ย ต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้อาจจะไม่ได้เจอนะ แต่มันก็ไม่ได้แบบถึงขนาดเงียบเหงาซะทีเดียวนะ เพราะมันมีราชาถือไม้เท้าขึ้นมานะคะ ก็จะมี passion ต่อกันอยู่ แต่ค่อนข้างจะอยู่กันแบบเพื่อน อยู่กันแบบให้คำปรึกษา อยู่กันแบบช่วยกันร่วมสร้าง นะคะ ให้เอ็มเห็นแบบนี้นะ พลังงานความรักในวันนี้ ถ้าสำหรับตรงกับใครนะคะ ณ ช่วงนี้นะ ก็ฝากเข้ามาคอมเมนต์ ฝากเข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะคะ แล้วก็ใคร ที่ชอบ นะ ขออีกหนึ่งใบ <laughs> มันค้างอยู่ในกล่องเหรอ เอ็มไม่ได้เอาออกมาค่ะทุกคน 6ถ้วยนะคะ ก่อนหน้านี้ถ้าใครมีปัญหากับคนรักเก่านะ ก็มีเกณฑ์ว่าคนรักเก่าๆจะวนกลับมานะคะ แล้วกลับมาครั้งนี้เหมือนจะดีกว่าเดิม แต่ก็อย่างที่บอกอะค่ะ จะไม่ได้หวือหวานะ จะอยู่กันแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยค่อยเป็นค่อยไป อยู่กันแบบเพื่อนให้คำปรึกษากันละกันนะคะ แต่ก็จะไม่ทิ้งขว้างกันไปไหน ถ้าใครต้องการความรักแบบนี้ รับรองว่าคุณกำลังจะได้เจอ นะคะ ก็สำหรับวันนี้ค่ะ คลิปวันนี้ก็หมดจบแล้วนะคะ ฝากกดติดตาม ฝากกดแชร์ ฝากกดไลค์เอ็มกันด้วยนะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็ ฝากสนับสนุนเอ็มกันด้วยนะคะ เอ็มจะได้มีคลิป มาทำคลิป ต่อๆไปให้ได้รับชมรับฟังกันนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากดูส่วนตัวก็สามารถทักกันเข้ามาได้เลย ก็มาดูส่วนตัวกัน ดูได้ทุกๆเรื่องเลยนะคะ งานเงินความรักครอบครัวนะ ก็วันนี้เดี๋ยวเอ็มขอตัวไปก่อนแล้วกันนะคะ ก็วันนี้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังอะไรดีๆที่ ส่งผ่านให้กันละกันนะคะ ก็ขอมอบให้กับทุกๆคนเหมือนกันเช่นกันนะคะ วันนี้เอ็มไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ